สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับช่องน้องไดมอนด์ family ด้วยนะคะ มาดูเด็กน้อย อาบทรายกันค่ะ มาดูเด็กน้อยอาบทรายกันค่ะแม่ๆค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ไดมอนด์สนุกไหมลูก ตาเอ ตาเอ วาย ทาแป้งเหรอครับ ทาแป้งเต็มเลย แป้งเย็นซะด้วย ทาแป้งเย็นซะด้วยครับ มอนซ่าครับ มอนซ่าจะกลับมาแล้วใช่ไหมคะ เด็กน้อยตาโต ตาเอ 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 วาย อึบ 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 <laughs> ลุก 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 นอนเล่นกับพ่อครับ พ่อครับ พ่อครับ พ่อครับเล่นทรายเหมือนผมหน่อย ผมไม่มีเพื่อนเล่น <laughs> พ่อยังไม่โดนทรายเลยพ่อ <laughs> โอ้เต็มตัวเลยม่อน ตะเอ เด็กน้อย นี่หมูหรือครับ นี่หมูหรือช้างครับเนี่ย หมูหรือช้างครับ นอนตัวกลมเลย นอนตัวกลมเลยครับ พ่อหว่านทรายใส่ผม เดี๋ยวผมก็หว่านทรายใส่พ่อคืนนะคะพ่อ <laughs> ตะเอ ตะเอ วาย มีแต่ดินทรายเลย ปะแป้ง ปะแป้งเองเหรอครับ ไดมอนด์ชุบแป้งทอดไหมครับ ครับ
จะเอากินนี่หรือกลับบ้านครับผม
<laughs> ต้องกระทะใหญ่ๆหน่อยครับ ม่อนบอกครับ <laughs> พ่อจะถมผมแล้ว <laughs> พ่อจะถมผมแล้วครับ อ้าว ถมผมไม่ได้หรอกพ่อ ดูตัวผมซะก่อน อึ๊บ อึ๊บ <laughs> เย็นจังเลย เย็นจังเลยครับ <laughs> ดุกดิกดุกดิกดุกดิก มีแอบมองกล้อง
นอนเลย
นอนเลย นอนเร็ว เอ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  ร้องเอเอไม่ได้ครับ ตาหลับทันที เอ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  เมื่อกี้ยังตาโตอยู่เลย เอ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  เด็กน้อย
ผมจะนอนแล้ว
มอนจะนอนแล้วครับ มอนขอนอนกับทรายนะครับ เย็นดีครับ เอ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 
วันนี้อากาศร้อน
ยิ้มด้วยครับเด็กน้อย เด็กน้อยยิ้มด้วยครับ วันนี้อารมณ์ดีจังเลย ทำตาหวานหวาน แลบลิ้นด้วย <laughs> อุ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยครับ หน้ามันเขี้ยวจังเลย
ตดอีก
แหมทำตาหวานหวานใส่แม่ๆด้วย เด็กน้อยขี้อ้อน
มานอนตดอีก
เอ๊ะทำยังไงให้ผมหล่อๆครับ มีอมยิ้ม ทำเหมือนแบบ หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อครับ หวานเสน่ห์ไปทั่วครับผม โอ้ <laughs>
อย่ามาชมผม
นินทาผมเหรอครับแม่ แม่นินทาผมเหรอครับ
ไม่ค่อยเลย
อมยิ้มมุมปาก เอาเอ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 เร็ว
ผม
เอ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  พ่อจะถมหนูแล้วนะ <laughs> พ่อจะถมหนูแล้ว ถมม่อนเลยพ่อ ให้ทรายดูดพิษออก ให้ทรายดูดมลพิษออกจากตัวม่อนครับ
มลพิษ
<laughs>
อะไร อะไรคือมลพิษ
ไม่รู้ ผมจะนอนแล้วนะพ่อ
ผม
<laughs> เล่นก่อกองทรายกับพ่อแล้วครับ ถมเลย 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 ถมเลยครับ เอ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  เอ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 
หลับจริงๆหมดเลย
หลับจริงๆครับ
อ้าว
ง่วงแล้ว
เล่นไปเล่นมาหลับ
เล่นไปเล่นมาหลับ ตาโตจังเลย จ๊ะเอ๋เอาเป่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 า เป่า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  เป่าเป่าเป่า อ้าวหลับเลย <laughs> หลับง่ายหลับได้ อ้าวหลับหลับ หลับง่ายหลับได้จังเลยครับ เด็กน้อย เอาเป่าเป่า เป่าเป่าเป่า มือนุ่มจังเลยมือนุ่มๆเนี่ยมือนุ่มๆเนี่ยฮะ มือนุ่มๆมือนุ่มๆครับ เหมือนเขี้ยวจังเลย เด็กน้อยหลับแล้วครับ หลับง่ายจังเลยม่อน วันนี้ผม ขอนอนอาบแดดในทะเลนะครับ <laughs> พ่อทำอะไรผมครับเนี่ย
จะได้เย็นๆ วันนี้อากาศร้อน
เย็นมากเลยค่ะ
วันนี้ร้อนมาก
วัน
พัดลมยังเอาไม่อยู่
นี้ร้อนมากเลยค่ะแดด
พัดลมยังเอาไม่อยู่
ผมขอนอนแล้วนะพ่อ ผมไม่ไหวแล้ว
นอนเลย
สบายเหลือเกิน
ต่างคนต่างนอน
<laughs> ผมเตรียมลงกระทะแล้วครับ ผมเตรียมลงกระทะแล้วครับ อาบน้ำเสร็จก็มาปะแป้งแล้วก็นอนครับ
อาบน้ำเสร็จแล้วก็มาปะแป้งพร้อมลงทอด
พร้อมลงทอดครับ งวงน้อยๆน่ารัก ลิ้นห้อยๆปากห้อยๆครับ ม้วนงวงเก็บด้วยเวลานอน ผมยาวๆ ผมน่ารักไหมครับ พ่อก็หลับลูกก็หลับครับ พ่อก็หลับลูกก็หลับ ผมจะเป็นหมูแล้วครับ หมูน้อยหลับปุ๋ยเลยครับ สงสัยจะสบายมากๆค่ะแม่ๆค่ะ
เย็นนะ
เย็นมากเลยค่ะ ขนาดพูดเสียงดังยังไม่ตื่นเลยค่ะ
นอน
<laughs>
ขนาดไม่ได้ไปนอนข้างๆนะ
ขนาดไม่ได้ไอพ่อควานไม่ได้มานอนข้างๆนะคะ ยังหลับแบบไม่ลืมตาเลยค่ะ
ปกติถ้าไม่นอนข้างๆนี่จะลุกแล้ว
สงสัยจะเย็นมากเลย สบายตัวแล้วครับ นอนลิ้นห้อยไม่ลืมตาเลยครับ หลับฝันดีนะครับแม่ๆครับ
วันที่ตอนเที่ยง
<laughs> ฝันดีตอนเที่ยงๆครับ <laughs> บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับน้อง Diamond Family ด้วยนะคะ สวัสดีครับ